ทีนี้ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าดูตามสถานการณ์ที่ได้เห็นพัฒนาการของสถานการณ์เนี่ยจนกระทั่งล่าสุดที่เขมรอ้างว่ามีการจับ พวกสแกมเมอร์ชาวต่างชาติเอาไว้แล้วถึง 11,095 คนเตรียมจะเนรเทศแล้ว แล้วหน่วยปฏิบัติการของสหรัฐก็อยู่ในประเทศจีนก็อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ก็อยู่ในเขมรอย่างนี้ก็เท่ากับว่าสถานการณ์ไม่เป็นผลดีสิกับผู้ปกครองก็คือทั้งพ่อทั้งลูกทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตแล้วอย่างนี้จะมีกระจิตกระใจมาลบกับไทยเหรอและอย่างนี้จะมีกระจิตกระใจมันศึกสองด้านนะถ้าพูดถึงอ่ะนะฮะอย่างนี้มันยังจะมารบกวนไทยอีกเหรอฮะแต่เสแมวแต่เราเห็นว่าเฮ้ยโดรนมันก็ยังส่งมาอยู่นะส่งโดรนแล้วก็เติมกำลังเอา BM 21ยัง เอารถ BM 21เข้ามาจอดป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ชายแดนไทยอยู่เลยทำไมมันเป็นภาพอย่างนั้นนะครับเสแมวทั้งที่มันจะเปิดศึกสองด้านเหรอ
เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเขาก็รู้เขาไม่มีศักยภาพไประงับยับยั้งล่ะ เขาก็ปล่อยไปตามสถานการณ์แต่สิ่งที่จำเป็นต้องมีเหตุกับของประเทศไทยเนี่ยเขาจำเป็นเลยนะ เพราะการมีประเด็นการสู้รบกับประเทศไทยเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาจะยืนอยู่ได้ ถ้าไม่มีเหตุนะและเขาต้องไปเจอเรื่องสแกมเมอร์อย่างเดียวตัวเนี้ยเขาจะยืนอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นเขาจะยืนอยู่ได้ต้องมีเหตุการณ์สู้รบจากไทยเพราะว่า สถานการณ์ที่หยุดยิงตอนนี้เขาก็ถูกพี่น้องประชาชนของเขาเองเนี่ยมองลดด้อยค่าการเป็นผู้นำพอสมควรแล้วว่าเอ้ย ปรากฏว่าพื้นที่อิทธิพลต่างๆพื้นที่ชายแดนต่างๆพื้นที่เป้าหมายต่างๆพื้นที่อะไรต่างๆกลายไปว่าตกอยู่ในฝ่ายไทยหมด ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นการเมืองภายในที่ไปบั่นทอนลดเครดิตของเขาฉะนั้นถ้าเขาไม่เอาพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งกลับคืนมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องอธิปไตยฉะนั้นเนี่ยเรื่องอธิปไตยเนี่ยเขาจุดได้ผลสำหรับคนของเขาฉะนั้นยังไงไอ้เรื่องที่เป็นปัญหากับพี่ไทยเนี่ยยังไงก็มีแล้วเราก็ยอมรับในข้อเท็จจริงไอ้การหยุดยิงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการหยุดยิงที่กัมพูชาเต็มใจจะหยุดยิง แต่มันถูกจากมหาอำนาจทั้งสองครั้งครั้งแรกโดยสหรัฐครั้งที่สองโดยจีนก็จำเป็นต้องหยุดแล้วก็ใช้จังหวะจากโคนแต่ยังต้องจ้องจังหวะ ถ้าจังหวะเอื้อให้สามารถเกิดการปฏิบัติการได้และจากข่าวสารเราเห็นชัดเจนเลยทุกครั้งที่มีการหยุดก็จะมีการฟื้นฟูตอนนี้เราก็เห็นชัดเขาก็มีการฟื้นฟูมีอาวุธใหม่ๆมีการเตรียมการมีการเคลื่อนย้ายกำลังมีการขุดคูเลตมีการเอารถถังมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาทั้งนั้นก็ต้องถามต่อเฮ้ย แล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มายังไงเราก็รู้อยู่แล้วการยึดของกัมพูชาปัจจุบันเนี้ยเงินที่ใช้มันก็ยังเป็นเงินจากสแกมเมอร์นั่นแหละ มันไม่ใช่เงินงบประมาณ เพียงแต่ข้อจำกัดมันเกิดขึ้นว่าไอ้อาวุธเดิมที่เป็นอาวุธหลักเนี่ยต้องใช้บริการพี่ใหญ่จีนต้องซื้อจากจีนหรือได้รับการช่วยเหลือแต่ปัจจุบันเนี่ยพี่ใหญ่ก็ไม่เอื้อเพราะว่าถ้าไปเอื้อเดี๋ยวก็เสียทางเสียจังหวะให้สหรัฐได้ฉะนั้นก็นิ่งแต่เราจะเห็นว่าอาวุธยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ที่จะมาต่อสู้ต่อต้านเราเนี่ยเริ่มไปซื้อจากตลาดมืดแล้วเป็นสินค้าที่ไม่ใช่เป็นอาวุธอุปกรณ์ที่ไม่ใช่จากจีน นะครับอาจจะเป็นจากของรัสเซียหรือเป็นของอื่นๆแต่ไปซื้อในตลาดมืดมาแต่การไปซื้อได้ก็มาจากมันก็มาจากเงินสแกมเมอร์แล้วที่มีการเพิ่มเติมฟื้นฟูมาได้เฮ้ยแสดงว่าไอ้เงินสแกมเมอร์มันไม่ได้หยุดไปนี่ หรือมันหยุดแต่เนื่องจากมันมีฐานเดิมกองหนุนไว้เนี่ยมหาศาล มันก็ตอนช่วงนี้หยุด แต่ก็ไปเอาไอ้สิ่งที่สำรองออกมาใช้แสดงว่าไอ้สิ่งที่สำรองเนี่ยมันคงจะมีอยู่เยอะอยู่ไม่งั้นมันมาฟื้นฟูกองทัพในสภาวะการตอนนี้ไม่ได้ใช่ครับผมครับ
อืมครับเอามองด้วยสายตาของคนเคยเป็นเลขาธิการสมช.ปัจจัยต่างๆตอนนี้มีเหตุปัจจัยบ่งชี้ว่าใกล้จะรบรอบ3แล้วหรือยังครับเนี่ย
ใช่ครับยังไงเชื่อว่าการรบต้องเกิดขึ้นถามว่ามันใกล้ไหมมันจะมีส่วนสัมพันธ์กันครับระหว่างการเมืองภายในประเทศของกัมพูชาเองและการเมืองไปในประเทศของไทยนะครับที่เขาจะดูว่ารัฐบาลที่เป็นอยู่และรัฐบาลใหม่เนี่ยจะเสริมความเข้มแข็งแข็งแรงยังไงที่จะเผชิญหน้าซึ่งกันและกันฉะนั้นตรงนี้ถามว่ามันอยู่ในช่วงการฟื้นฟูในช่วงของการเพิ่มเติมกำลังนะครับของเขาต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีข่าวอยู่เสมอนะครับขุดคูเหล็กก็ตามสร้างรั้วก็ตาม แล้วก็เพิ่มเติมรถถังในพื้นที่ราบต่างๆก็ตามอันเนี้ยเป็นสิ่งบอกเหตุว่ามีสัญญาณว่าการปฏิบัติการเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นแน่เพียงแต่จะเมื่อไหร่แน่นอนเนี่ยเขาคงดูเหตุปัจจัยทั้งของเขาเองและของเราเองซึ่งตอนนี้ทุกคนก็บอกเฮ้ยมันไปสอดคล้องหรือเปล่ากับกรณีที่เขามาถูกกวาดล้างสแกมเมอร์แล้วมันจะเป็นข้อจำกัดในการสนับสนุนปฏิบัติการของเขาไหมพอมองกลับมาเอ้ย แต่การเพิ่มเติมกำลังเนี่ยในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเอ้ย มันก็ไม่เห็นมีการสะดุดเลย ก็เห็นเขาสามารถเพิ่มเติม กำลังได้อย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยบางคนก็เลยมองว่าเอ้ยถ้าเป็นรัฐบาลใหม่เนี่ยโดยการนำของท่านอนุทินน่ะเหมือนที่เคยมีการข่าวออกมาก่อนว่าเอ้ยถ้าไม่ใช่เป็นรัฐบาลนี้นะ ฮุนเซนยิ้มเลยนะครับก็จะได้มีความราบรื่นแต่ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยก็มีความหวาดผวาแต่พอไปสื่อลักษณะเนี้ยหวาดผวาพอพี่น้องที่ติดตามในเรื่องสถานการณ์แบบนี้โดยใกล้ชิดและติดตามเรื่องการเมืองก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะ สิ่งที่กัมพูชาหวาดผวาเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ไม่น่าหวาดผวาเท่าไหร่หรอกเพราะถ้าดูจากการประกอบกำลังของรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย มันมีโอกาส ที่การเมืองไทยเนี่ยที่กันบอกว่ามีการต่อสู้ระหว่างการเมืองสีขาวกับสีเทาอยู่เนี่ยเอ๊ะตอนนี้มองดูว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเทาแซมๆอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นเทาแซมๆเนี่ย เฮ้ยมันก็จะกลายเป็น ไปเอื้อหรือเป็นพวกเดียว กับทางรัฐบาลทางฝั่งกัมพูชาหรือไม่ นะครับเพราะทางธุรกิจสีเทาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ เงินเหล่านี้แล้วมันก็มีตอนนี้ที่ลุงตุงนังที่สุดเนี่ยที่กกต.กำลังอ่วมหนักเลยเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องการซื้อเสียง และเรื่องการซื้อเสียงตรงนี้แม้กระทั่งเรื่องการนับเรื่องการซื้อเสียงเรื่องการซื้อเสียงก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างเนี่ยโอ้โหทั้งในพื้นที่อีสานและทางภาคใต้และทุกภาคเนี่ยใช้เงินในการซื้อเสียงเป็นจำนวนที่สูงมหาศาลเลยในการต่อสู้กัน ฉะนั้นตรงนี้บางครั้งเราบอกว่ารัฐบาลนี้เอ๊ะน่าจะดูแข็งแกร่งแต่พอจะดูแข็งแกร่งแต่พอมีภาพเป็นสีเทาเนี่ยในนักติดตามการเมืองวิเคราะห์การเมืองก็มองไปมุมหนึ่งอ้าวเฮ้ยแล้วไอ้เงินสีเทานี่มันมาจากทางไหนเนี่ย มาทางไหนอ้าวมันไปสัมพันธ์กับ ทางฝั่งที่เรากำลังจะเผชิญหน้าอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นไอ้ที่คิดว่ามันจะมีการ เด็ดขาดมันจะเป็นเด็ดขาดไหมแต่ยังไงก็ตามจากเหตุปัจจัยการเมืองภายในประเทศของเขาเนี่ยเขาต้องมีเหตุที่ให้เกิดการรบปะทะกับไทยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรณรงค์ให้คนเนี่ยปลุกให้คนมารักชาติเพราะว่าจะเป็นจุดที่ตอนนี้รัฐบาลกำลังเพลี่ยงพล้ำเนี่ยจะอยู่ได้ก็ต้องเป็นเรื่องประเด็นเนี้ยเรื่องรักชาติเท่านั้นฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุปัจจัยชัดเจนนะครับว่ายังไงการสู้รบเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นเพียงแต่ในห้วงเวลาไหนแต่ดูจากการสะสมกำลังและเขาเพิ่มเติมมาเนี่ยเอ๊ะมันเริ่มมีความหมิ่นเหม่ แล้วก็ใกล้เคียงเวลาที่อาจจะเกิดการปฏิบัติการก็ได้ซึ่งอาจจะอาศัยจังหวะที่รัฐบาลเราเนี่ยยังไม่เป็นรัฐบาลแบบมีอำนาจเต็มสมบูรณ์แบบมันก็จะทำให้การปฏิบัติการของฝ่ายเราเนี่ย ลดหย่อนลงไปก็ได้อันเนี้ยต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดใช่ครับผมครับ
อ๋อหมายความว่าโอกาสที่รัฐบาลนี้เนี่ย ผสมไปผสมมาแล้วอาจจะกลายเป็นสีเทาก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
อันเนี้ยพอที่เห็นภาพเนี่ยคนเชื่ออยู่แล้วคนคาดหวังรัฐบาลการเลือกตั้งครั้งเนี้ยอยากให้เป็นสีขาวแบบขาวจั๊วยิ่งดีแต่ก็ยอมรับว่ามันคงเป็นไปได้ยากมันก็ต้องมีการผสมเทาแต่ถ้ามีการผสมเทาขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ต้องให้ขาวเป็นส่วนมากก่อนซึ่งณตอนนี้ที่กำลังสารวนอยู่แล้วฟังๆนะครับที่จะมีพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆกันเนี่ยก็ยังถือว่ายังมีขาว มากกว่าเทา มันก็จะต้องติดตามกันต่อไปใช่ครับผมครับ
อืมอย่างงี้ก็ คือฮุนเซนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปวดหัว100%นักแต่ว่าหวังว่าถ้ารัฐบาลมีผสมไปผสมมาและสีเทาผสมมันก็จะมีส่วนที่จะทำให้เบาใจได้หน่อยหนึ่งอะไรอย่างงั้นเลยเหรอครับอ๋อมันเกี่ยวพันกันเลยเหรอ
อันนั้นแหละครับ มันเกี่ยวพันกันไงพี่ถึงบอกเรื่องทางการเมืองภายในประเทศของเราและของเขานะครับแล้วก็ดูทุนที่มาเกี่ยวข้องในการสนับสนุนฝ่ายเขาเองแล้วทุนที่มาเกี่ยวข้อง
อา
กับที่ของฝ่ายเราเองเนี่ยดีไม่ดีไอ้สปอนเซอร์เป็นรายเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
<chuckles>
ไอ้ทุนเทาอ่ะไม่รู้ดีไม่ดีไม่รู้ฝ่ายเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็ให้สองซีกอ่ะมาแสดงร่วมกันไปนั่นแหละครับ
เออ โอ้โอ้โฮเป็น ข้อสังเกตที่น่าหวาดผวามากนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ